สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ตื่นแล้ว <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ โอเคไหมครับ อ๋อพี่น้องได้ยินผมชัดเจนเนาะ ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ ดีใจนะครับที่ได้มาเยี่ยมพี่น้อง พระเจ้าทรงนำอย่างมากนะครับที่ผมได้มาที่นี่ เพราะว่าตัดสินใจแค่ วินาทีนะครับเพราะว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์มาเยี่ยมผมไหมนะครับ ก็สถานการณ์นะครับแต่ละที่ก็ไม่ค่อยดีแต่เราไม่ได้สำคัญตรงนั้นนะครับความเชื่อของเราอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่พระเจ้าไม่ใช่อยู่ที่สถานการณ์ ไม่ได้เกี่ยวกับโควิด ไม่ได้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรากับพระเจ้าที่มีความเชื่อ เกี่ยวกับพระเจ้าที่มีพระชนอยู่พระองค์ทรงดูแลพระองค์ทรงปกป้องลูกของพระองค์ได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราต้องเชื่อ ความเชื่อของเราที่ต้องมี ในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าเพราะยุคนี้เป็นยุคสุดท้าย พระเจ้าบอกว่าความเชื่อของเจ้าอยู่ที่ไหน อยู่ที่พระเจ้าไหมครับ อยู่ที่พระวจนะคำของพระเจ้านี่คือคำสัญญาคำพูดของพระเจ้า ที่จะให้เราได้หนุนใจเรา ที่จะช่วยเราให้หลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ เราจะได้เห็นความเชื่อของเราอย่างแท้จริงเราจะได้เห็นความเชื่อของพี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ เป็นกันเอง นะครับขอบคุณสำหรับคุณเป๊ปซี่แล้วก็ทุกคน นะครับเราทำงานพี่น้องอาจจะเห็นผมทำงานกับพี่น้อง นะครับเรามีพี่น้องมาด้วยสามคนนะ คนแรกก็เป็นผู้ช่วยนะครับน้องใดเป็น ผู้รับใช้ที่มาประมาณสักแปดเดือน นะครับขายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไปรับใช้ที่อุดร ไม่มี support ไม่มีใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เขามีก็คือมีพระเจ้า นี่คือความจริงนี่คือความเชื่อ ที่เราต้องแสดงออก เมื่อเราบอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราได้ ความเชื่อของเราที่มีก็ต้องอยู่ที่พระเจ้า พระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่ง สิ่งเหล่านี้เราแสดงให้เห็น พระเจ้ารู้ใช่ไหมครับ ว่าเราต้องการอะไร พระเจ้าบอกว่าจงไปแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน สิ่งเหล่านี้ให้เราแน่ใจและมั่นใจเถิดว่าพระเจ้าทรงดูอยู่ พระเจ้าทรงเห็นอยู่ และสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของพระเจ้าไหม สิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าไหม นี่คือสิ่งที่เขาได้ทำก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อครอบครัวเขา นะครับ น้องใดแล้วก็น้องเบิ้ลน้องเบิ้ลก็ เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ติดตามผมไป ร่วมทุกข์ร่วมสุข นะครับในงานของพระเจ้า เราพยายามช่วยเหลือกัน ด้วยวิธีนี้ครับ นี่แหละ ด้วยความจริง สอนให้เขารู้รู้จักความจริง ความจริงจะช่วยเรา สิ่งเหล่านี้ก็ขอบคุณสำหรับผู้รับใช้ของพระเจ้าก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อครอบครัวเขานะครับแล้วก็มีผู้เชื่อใหม่น้องเจมส์ก็เป็นนักเรียนพระคัมภีร์ก็มาด้วย นะครับก็ฝึกฝน นะครับขอบคุณพระเจ้าที่เขาได้มีส่วน และก็สิ่งที่ยืนอยู่แล้วก็เห็นอยู่ก็คือพี่น้องที่นี่ อธิษฐานเผื่อเรา ช่วยเหลือเราทุกอย่าง พี่น้องได้เห็นผลใช่ไหมครับ พวกเราเป็น หน่วยกล้าตาย ใช่ไหมออกไปรบ ต้องมีเสบียงใช่ไหมอ่าต้องมีเสบียงต้องมีทุกอย่างกำลังใจอธิษฐานนะครับอาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปประกาศ ในเมือง ให้กับผู้หญิงสามคน สิ่งที่ทำให้ผมร้องไห้ก็คือ เขาได้รับเชื่อพระเจ้าโดยเขาบอกว่า มีใครไหมที่จะยกโทษความผิดบาปให้เขาได้เวลาที่เขาอธิษฐานแล้วเขาน้ำตาเขาไหล คือเขาบาปมากอ่ะเขาบาปมากอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะครับมีคนรับเชื่อพระเจ้าพร้อมกันอ่ะสามคนแล้วผู้หญิงคนนั้นผมได้เห็นน่ะ เวลาที่เขาพูดถึงว่าเขาเป็นคนบาปอ่ะเขาน้ำตาไหล เขาว่ามีด้วยเหรอเขาบอกมีองค์พระเยซูคริสต์ไง เป็นพระผู้ช่วยให้รอดยกบาปเจ้าได้ นะครับก็ให้อธิษฐานเผื่อเขานะครับ สามสามท่าน อาทิตย์นี้เขาจะมาโบสถ์ นะครับพี่น้องคงเห็นนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างขอบคุณอาจารย์ชมิด ที่คอยช่วยเหลืออยู่ นะครับ และอธิษฐานเผื่อขอบคุณพี่น้องทุกคน นะครับก็หวังว่าเราจะได้เห็นหน้ากันอีก นะครับ วันนี้เรา จะฟังพระวจนะด้วยกันนะครับโอเคเราจะเปิดไปในสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปด สองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ
สองพงกษัตริย์บทที่สิบแปดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด อยู่มาในปีที่สามแห่งราชการโฮเชยาบุตรชายเอลา กษัตริย์แห่งอิสราเอลเฮเสคียา โอรสของอาหัสกษัตริย์แห่งยูดาห์ได้เริ่มครอบครอง เมื่อพระองค์ทรงเริ่มครอบครองนั้น พระองค์มีพระชนมายุ ยี่สิบห้า พรรษา และพระองค์ทรงครอบครองในกรุงเยรูซาเล็ม ยี่สิบเก้า ปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าอาบี บุตรสาวของเสคาริยา และพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเยโฮวา ตามทุกสิ่งที่ดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ได้ทรงกระทำ พระองค์ทรงรื้อปูชนียสถานสูงทิ้งไป และทรงพังเสาศักดิ์สิทธิ์เสีย และตัดเสารูปเคารพลงเสีย และพระองค์ทรงทุบงูทองสำริดซึ่งโมเสสสร้างขึ้นนั้นเป็นชิ้นๆ เพราะว่าประชาชนอิสราเอลได้เผาเครื่องหอมให้แก่งูนั้น จนถึงวันเหล่านั้น เขาเรียกงูนั้นว่าเนหุทาน พระองค์ทรงวางพระทัยในพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะฉะนั้นในบรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์ต่อจากพระองค์ มาหรือในบรรดาผู้อยู่ก่อนพระองค์ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงยึดพระพระเยโฮวาห์แน่น พระองค์มิได้ทรงพลาดจากการติดตามพระองค์เลย แต่ได้รักษาพระบัญญัติซึ่งพระเยโฮวาห์ทรงบัญชาแก่โมเสส และพระเยโฮวาห์ทรงสถิตกับพระองค์ พระองค์ทรงออกไปยังที่ใด พระองค์ก็ทรงกระทำความสำเร็จที่นั่น พระองค์ได้ทรงกบฏต่อกษัตริย์แห่งอัสซีเรีย และไม่ยอมปฏิบัติท่าน
เอเมนนะครับในค่ำคืนนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของกษัตริย์เฮเสคียาในสิ่งที่ เขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า สิ่งที่เราจะเรียนรู้และก็ศึกษาด้วยกันในค่ำคืนนี้ก็คือ สิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า พี่น้องครับในเวลาสถานการณ์ที่มันบีบบังคับเรา สถานการณ์ที่มันไม่ดีในชีวิตของเรา เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของพระเจ้าไหม ไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ สิ่งเหล่านี้กษัตริย์เฮเสคียาเขาได้เป็นกษัตริย์ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นและพระเจ้าทรงได้ให้บันทึกเพื่อจะได้ให้เรารู้และเข้าใจว่าเวลาเราติดตามพระเจ้าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้พอพระทัยเป็นสิ่งที่พระเจ้าว่ามันถูกต้องมันถูกต้องในสายตาเราก็คือสายตาของพระเจ้า หลายครั้งเราทำใช่ไหม มันถูกต้องไหม ทางทุกทางก็ถูกต้องในสายตาของเราเอง ใช่ไหม แต่สิ่งเหล่านี้เราดูชีวิตของกษัตริย์เฮเสคียาข้อที่สามบอกว่าพระองค์ ทรงกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเยโฮวา สิ่งเหล่านี้นะครับพระเจ้าได้เขียนขึ้น ให้บันทึกเพื่อเราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ข้อที่สี่ว่าพระองค์หนึ่งนะครับพระองค์ทรงรื้อ ปูชนียสถานสูงทิ้งไปและทรงพังเสาศักดิ์สิทธิ์เสียและตัดเสารูปเคารพ ลงเสียและพระองค์ทรงทุบงูสำริดซึ่งโมเสสสร้างขึ้นเป็นชิ้นๆเพราะประชาชนอิสราเอลได้เผาเครื่องหอมให้แก่งูนั้นจนถึงวันเหล่านั้น แล้วเขาเรียกงูนั้นว่าเนหุทาน โมเสสนะครับผู้รับใช้ของพระเจ้า ได้ได้วิงวอนต่อพระเจ้าว่าวิธีที่จะให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ย หลุดพ้นจากความบาปคือเขาบ่นในกันดารวิถีเขาบ่นให้กับพระเจ้าบ่นให้กับโมเสส และสิ่งที่โมเสสอยากจะให้ช่วย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผู้รับใช้ที่ทำให้ ผู้คนของพระเจ้าหรือพี่น้องอ่ะ ทำเพื่อจะรักษาใช่ไหมครับโมเสสตั้งงูขึ้น เวลาที่เขาโดนงูกัด ในกันดารวิถีบทที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ แล้วไปว่าไปดูไปดูใช่ไหมไปดูงู พิษนั้นก็จะหายก็จะไม่เป็นไร แต่ พระเจ้าสร้างมาเพื่อจะช่วยเขาไม่ใช่ให้ไปกราบไหว้ไปให้บูชาไปให้ไปนมัสการ บางครั้งพระเจ้าให้พระพรเราเรากลับไปนมัสการยึดถือสิ่งเหล่านั้น เราควรจะลื้อมันทิ้งทุบมันทิ้งซะ สิ่งเหล่านี้นะครับนี่คือคือสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของพระเจ้าสายพระเนตรของพระเจ้า เราไปนมัสการเงินเราไปนมัสการบ้านเราไปนมัสการงานที่มันช่วยเรา พระเจ้าที่ดูแลทุกสิ่งเราควรจะนมัสการพระองค์ เราควรจะลื้อแล้วก็ทุบมันแล้วก็พังมันซะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เวลาที่เราดำเนินชีวิตเวลาที่เราต้องตัดสินใจ ชนชาติอิสราเอลเวลาที่เขาเห็นไหมครับ เวลาไม่มีทำอะไรครับ บ่น เวลาเราไม่มีเราทำอะไรครับ บ่นไหมครับ เวลาที่พระเจ้าช่วย ตั้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นการงานเราหรือวิธีการที่พระเจ้าจะช่วยเรา เรากลับยกอันนั้นมาเป็นรูปเคารพ ความไว้วางใจเราก็จะไปอยู่ตรงนั้น พระเจ้ามีวิธีที่จะช่วยเราเห็นไหมครับ พระเจ้าบอกเยเรมีย์บทที่สิบแปดไปดูสิ เราจะทำกับเจ้าอย่างนั้นน่ะไม่ได้เหรอกับดินน่ะ เราจะให้เป็นยังไงก็ได้ในชีวิตของเจ้าเมื่อพังทลายลงชีวิตของเราพังทลายลงพระเจ้าขึ้นปั้นขึ้นมาใหม่ได้ไหม เมื่อเราล้มละลายไม่มีอะไร ผมบอกว่าผมตัดสินใจอยู่สองปีที่จะขายอู่เพราะผมรักอู่มากนั่นคือรูปเคารพผม สิ่งที่ผมรักที่สุดก็คืออู่อู่อู่ ทำอู่เพราะรักอู่ เพราะรักอ่ะในสิ่งที่เรารักอ่ะ พระเจ้าบอกว่าเจ้าจงออกไป มิชชันนารีก็คือออกไป ผมก็ตัดสินใจอยู่ มันยากใช่ไหมสิ่งที่เรารักใช่ไหมนั่นคือรูปเคารพเรามันยากพี่น้องเคยรักอะไรไหมแล้วจะให้ทิ้งแล้วเพื่อพระเจ้าอ่ะ เราควรจะทุบมันแล้วก็ตัดมันแล้วก็เผาไฟซะ โอเคเมื่อพระเจ้าบอกผมอย่างนั้นผมทุบมันทิ้ง ไม่เอาแล้วผมประกาศขายกิจการ เอาเลยครับพระเจ้า ผมจะให้พระเจ้า ผมยกให้พระเจ้าผมขึ้นป้ายเลย นะครับ ขายกิจการเพื่อจะมารับใช้พระเจ้า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าเรียกมาเพื่อจะรับใช้พระเจ้าเพื่อจะไปประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ใช่เพื่อจะไปได้รวย สิ่งเหล่านี้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าไหม เราพังมันลงไหม เราทุบมันทิ้งไหม ผมมี ความเชื่อที่น้อยนิด แล้วผมก็ทำ ผมไม่รู้ว่าจะไปยังไงไม่รู้จะไปอยู่ยังไง แต่ด้วยความเชื่อที่มีก็เดินกับพระเจ้า บอกว่าไปตรงนี้นะโกวิท ไปที่อุดรผมก็ไปปักกางเขน เนี่ย ไม่ประกาศข่าวประเสริฐก็อย่างนั้นน่ะ วิธีที่พระเจ้าเมื่อเราทุบทิ้งพระเจ้าจะให้ใหม่ พระเจ้ามีวิธีที่จะให้ลูกของพระเจ้า เราจะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันมีค่าหรือดีกว่า ใช่ไหม พระเจ้าให้ได้พระเจ้าดูแลเราอยู่ สิ่งเหล่านี้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าหรือเปล่า กษัตริย์ตรงนี้เขาทำโมเสสช่วยให้ ประชาชนได้มีชีวิตอยู่ โดนงูกัด แต่เขากลับไปกราบไหว้งู เวลาเราช่วยคนเขามากราบไหว้ผู้รับใช้ของพระเจ้าถูกไหมเขาควรจะสรรเสริญพระเจ้า ผมเชื่อว่าอาจารย์เนี่ยต้องการให้ พระเจ้าได้รับเกียรติ ไม่ใช่มาสรรเสริญอาจารย์ ใช่ไหมครับ อาจารย์เชื่อมิตรก็เหมือนกัน เพราะเราเป็นภาชนะหนึ่งที่ทำงานผ่านใช่ไหมครับ ให้คนเหล่านั้น ที่จะได้มีกำลังขึ้นในพระเยโฮวา หนึ่งเราทำลายไหม รูปเคารพในชีวิตเรา นี่คือสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า อย่างที่สองพระองค์บอกว่าอะไร ข้อที่ห้าบอกว่าพระองค์ทรงวางพระทัยในพระเยโฮวาแห่งอิสราเอลพี่น้องวางใจในพระเจ้าไหมครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้สถานการณ์ยังไงเราวางใจพระองค์ไหมแม้จะเกิดอะไรขึ้นใจของเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่คนนี้เหรออยู่ที่เงินเหรออยู่ที่บ้านอยู่ที่รถเหรอที่เราวางใจ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดบอกว่าเราวางใจในใคร เราวางใจในใคร ผู้ที่วางใจในเราจะเป็นเหมือนผู้ที่ปลูกต้นไม้บนใกล้อะไรครับริมธารน้ำ เขาจะออกผลทุกเวลา เวลาทุกข์เขาวางใจในพระเจ้าเขาเขายังไงครับ ก็ออกผลเขาก็มีสันติอยู่มีสันติสุขอยู่ ความทุกข์ไม่ได้ทำให้เราท้อถอย ความทุกข์ไม่ได้ทำให้เราหมดหวังเพราะเราวางใจในพระเจ้าไงครับ ฉะนั้นเวลานี้ สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเราพระเจ้าเห็นในใจเราใช่ไหมครับ ไม่มีใครรู้ใจเรานอกจากเรากับใครกับพระเจ้า เราเห็นไหมใจเราวางใจในพระเจ้าไหมตอนนี้เงินไม่มีเนี่ยเราวางใจในพระเจ้าไหม เจ็บป่วยวางใจในพระเจ้าไหม งานการเราดูที่เราทำเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเราวางใจในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงทำให้ได้ไหม เราจะเดินกับพระเจ้าได้ไหม ถ้าเราไม่มีการวางใจอ่ะ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่เราจะเดินกับพระเจ้าได้ เราต้องวางใจในพระเจ้านี่คือสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า ในสายตาของพระเจ้านี่เยี่ยม ผมเดินไปไม่ได้ถ้าผมไม่วางใจพระเจ้าเพราะมันไม่มีอะไรมันมองไม่เห็นความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันจึงเกิดขึ้น ถ้ามันสิ่งที่เกิดขึ้นมาเขาเรียกไม่ไม่ใช่ความเชื่อ เราวางใจพระเจ้าว่ามันจะเกิดขึ้น พระเจ้าจะช่วยลูกของพระองค์ พระเจ้าจะนำลูกของพระองค์พระเจ้าจะปกป้องลูกของพระองค์เมื่อเราวางใจในพระองค์ คุณจะเป็นอะไรก็ช่างผมไม่ได้กลัวคุณ คุณจะเป็นใครจะมาขู่ผม คุณจะมาทำร้ายผม ผมวางใจในพระเจ้า คุณทำอะไรผมไม่ได้ พระเจ้าบอกว่าเราอยู่กับเจ้า ใครจะทำอะไรเราได้ใช่ไหม นี่ก็คือกษัตริย์เฮเสคียา เขาวางใจ ในพระเจ้านี่ก็คือสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของพระเจ้าพระเจ้ามองเห็นใจคุณ บางคนทำเหมือนวางใจพระเจ้าแต่ไม่ได้วางใจพระเจ้าเลย ใช่ไหม อย่างที่สาม ข้อที่หกบอกว่ายังไงเพราะว่าพระองค์ทรง ยึดพระเยโฮวาไว้แน่น เวลาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยึดอยู่ติดอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันแน่นเนี่ย เวลาไปจับอ่ะมันยังจะขยับไหมครับ อันเนี้ยมันไม่แน่นเนี่ย ชีวิตของเราถ้ายึดติด เวลาพายุมาปัญหามามันจะอยู่ไหมครับ คือมันแน่นน่ะพระเยโฮวาอยู่อย่างเงี้ย ชีวิตของเรายึดมันแน่นไหมครับตอนเนี้ย หรือยึดหลวมๆ เราจะได้รู้เราจะได้เห็นสิ่งเนี้ย เวลาที่เรายึดพระเจ้านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ในสายตาของยึดไว้ ใครไม่ยึดเรายึด เราจะไม่หล่อหลวมในยุคนี้ เราจะไปโบสถ์ เราจะอธิษฐาน เราจะรับใช้ เราจะดำเนินชีวิตตามในสิ่งที่พระเจ้าได้บอกได้สอนเรายึดไว้ทางของพระเจ้า ใครจะไม่ทำเราจะทำ สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของพระเจ้า ที่กษัตริย์เฮเสคียาเขาทำได้สอนเรา ได้บอกเราในการดำเนินชีวิตเราต้องยึดไว้ พี่น้องยึดอะไรอ่ะ ทุกวันนี้เรายึดอะไร ผมพระเจ้าครับ ผมจะกอดผมจะกอดพระคัมภีร์ไว้เสมอเวลาที่ผมมีทุกข์อ่ะ พวกมีสัญญาในนี้ เวลาที่ เนี่ยผมจะยึดอย่างเงี้ย เวลาที่ผมนอนนะ ผมจะนอนอย่างเงี้ยผมก็ยึดไว้ แล้วก็หลับ แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะอยู่อย่างเงี้ย สิ่งนี้พระเจ้าเห็นไหมครับ พี่น้องได้ยึดไหม พี่น้องมีหลักมีรากในความเชื่อไหม อะไรที่มากระทบกระทั่งเราในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา ปัญหามันก็มีหลายอย่างความทุกข์มันก็มีหลายแบบ เข้ามาประดังเข้ามา ใช่ไหม ถ้าชีวิตของเรายึดไว้ให้แน่นพระเจ้าบอกว่า ผู้ที่มีสติปัญญา สร้างเรือนบนอะไรครับศิลาคือพระเยซูคริสต์ อย่างแน่นเลย มันจะล้มไหมครับไม่มีทางล้มพี่น้องไม่ล้ม มันจะสวนทาง โควิดไม่ได้ทำอะไรเราเพราะเรายิ่งเจริญขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเลย ใช่ไหมครับ เพราะเรายึดพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรเราด้วยวิธีไหนพี่น้องทราบใช่ไหมครับ อีกาจะมาคาบให้ก็ เราก็ต้องเชื่อใช่ไหมเราก็ต้องวางใจด้วยวิธีไหนเราก็คือเชื่อ ยึดไว้ บางคนยังไม่ถึงวันที่จะจ่ายเลย วางใจไหม กระวนกระวายแล้วใช่ไหม สิ่งนี้ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าไหม ไม่ นะครับเราทิ้งรูปเคารพซะ ทิ้งในสิ่งที่เรารักซะ และรับใช้พระเจ้า พี่น้องเห็นตัวเป็นๆไหมเนี่ย พยานชีวิตเห็นตัวเป็นๆไหม ที่เขาทิ้งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าหอพักลูกเรียนผมก็มีลูกเรียน ผมก็มีค่าใช้จ่าย พระเจ้ามีตาใช่ไหม มองเห็นไหมครับมองเห็น พระเจ้ารู้ใช่ไหมเราต้องการใช้เงินให้ลูกรู้ลูกผมก็จบแล้วพริกไทยจบแล้ว ไม่รู้มาจากไหนแต่เราเชื่อและไว้วางใจพระเจ้า พี่น้องเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม เขาอยู่ได้ เพราะเขายึดไว้ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ในสายตาของพระเจ้า ข้อที่หกบอกว่า พระองค์ไม่ได้ทรงพรากจากการติดตามพระองค์เลย ดังต่อไปเราเห็นกษัตริย์เฮเสคียาเขา ทำลายรูปเคารพ เขาวางพระทัย เขาวางใจในพระเจ้าและเขายึดพระเจ้าไว้แน่น และเขาอะไรครับ ไม่ได้หันอะไรครับไม่ได้ทรงพรากจากการติดตามพระองค์เลย ไม่ได้พรากจากการติดตามพระเจ้าวันนี้เราเดินกับพระเจ้าติดตามพระองค์อยู่ก้าวต่อก้าววันต่อวัน ก็ตามอยู่อย่างนั้นแหละ เฮ้ยวันนี้มันใช่หรือเปล่า เริ่มสงสัยใช่ไหม เริ่มสงสัยเฮ้ยพายุมาเฮ้ย ไม่ไหวแล้วต้องต้องหาไปกู้ก่อน ต้องหาไปยืมก่อนต้องไปหาสำรองก่อน ติดตามพระเจ้าบอกว่ายังไงครับ พระเจ้าจะดูแลใช่ไหมครับ วิธีของพระเจ้ากับวิธีของเราเนี่ยอิสยาห์บอกว่ายังไงวัดกันไม่ได้ใช่ไหมความคิดกับสติปัญญาของพระเจ้าวัดกันไม่ได้เลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณปูทำได้ยังไงเรื่องกล้วยเนี่ย อัศจรรย์ใช่ไหม ผมก็ไม่เข้าใจหลายอย่างแต่ผมมีอะไรครับผมเชื่อ เพราะเขาอะไรครับติดตามพระเจ้าไง สติปัญญาไม่ได้มาจากเขาสติปัญญามาจากเบื้องบน ทำยังไงครับทำยังไงครับ เพราะเขาตาม พี่น้องไม่เห็นใช่ไหมครับเวลาที่พี่น้องไปที่อุดรน่ะ มันมีป่าแล้วผมจะทำยังไงผมตามพระเจ้าเอาไงครับพระเจ้าเนี่ย มีแต่รอยเท้าผมแล้วผม เฮ้ยมันจะสร้างอะไรเนี่ย นี่มันเป็นทุ่งนา แล้วมันเป็นป่าแล้วเฮ้ยหมุนซ้ายหมุนขวา ทำยังไงผมก็ไปเดินเจ็ดรอบตามโยชูวะ วิธีของผมอ่ะตามพระเจ้าเดินเจ็ดรอบอ่ะ ก็ไปเดินโอ้โหแปดไร่สองงาน มันจะถึงเจ็ดรอบไหมครับเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้วก็ต้องดันตัวเองไม่อยู่เดี๋ยวจะขาดความเชื่อใช่ไหม พระเจ้าบอกเจ็ดรอบก็ต้องเจ็ดรอบมันแหละ โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วโอเคโอเคแล้วก็ตามวิธีนี้ตามพระเจ้าอยู่ก็ไม่ได้รับคำตอบ พระเจ้าก็บอกทำไงดีผมก็อธิษฐานคุกเข่าลงกลาง กลางที่นั่นแหละก็คุกเข่าลง พระเจ้าครับ ผมมาเนี่ย ติดตามพระเจ้า ทำยังไงครับสถานที่แห่งเนี้ย เพื่อเขาจะได้เห็นสง่าราศีของพระเจ้า เพื่อเขาจะได้เห็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เพื่อจะได้เขาเห็นว่าพระเจ้าของเรานี่ยิ่งใหญ่สูงสุด โอเค ปุ๊บอธิษฐานเสร็จ พระเจ้าบอกมาแล้วผมไปอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าบอกเจ้าจงไปดูปฐมกาลสิ พระเจ้าสร้างหนึ่งสองสามสี่เป็นระเบียบเรียบร้อยผมหันเลยปั๊บ ทางนี้ผมจะทำโบสถ์ทางนี้ผมจะทำห้องพักเห็นไหมพี่น้องเวลาที่ไปอ่ะจะเป็นระเบียบใช่ไหม นั่นคือการติดตามพระเจ้าพระเจ้าจะบอกเรา วันนี้เราติดตามพระเจ้าเนี่ยเราได้เห็นไหมเห็นพระเจ้าไหมครับ หรือว่าเห็นตัวเรา เราตามใคร เราไม่ใช่ผู้นำ เราเป็นผู้ตามพระเจ้าครับ คำว่าติดตามอ่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อะไรครับถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า เราตามพระเจ้าไม่ใช่นำพระเจ้าครับ หลายคนอยากจะนำพระเจ้าพระเจ้าไม่เอาอยากจะได้แฟนแฟนคนนี้ไม่สวย ใช่ไหมแฟนคนนี้ไม่ถูกสเปคเลย พระเจ้าบอกว่าคนนี้แหละ เอาไหมครับ <laughs> ไปตอบคำถามคนเดียว ใช่ไหม พระเจ้าให้ดีที่สุดใช่ไหมคุณอุดม ใช่ไหม ตามเพราะคุณตามพระเจ้าไง นี่คือสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า ข้อสุดท้ายนะครับ พระองค์บอกว่าไงแต่ได้พระองค์ได้ เพราะว่าพระองค์ทรงยึดพระเยโฮวาไว้แน่นและไม่ได้ทรงพรากจากการติดตามพระองค์เลย แต่ได้อะไรครับรักษาบัญญัติซึ่งพระเยโฮวาทรงบัญญัติแก่โมเสส อย่างสุดท้ายก็คือให้เรารักษาพี่น้องรักษาไหม ไปอยู่กับโลก เป็นโลก ใช่ไหม ไปอยู่กับโลกก็คือคนที่ไม่เชื่อไงครับ เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เราควรจะเป็นแสงสว่างให้เขาได้เห็นว่าลูกของพระเจ้าเนี่ย เป็นยังไง ลูกกษัตริย์ คือรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าคือรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจใช่ไหมครับ นั่นก็คือพระบัญญัติของพระเจ้าเรารักพระเจ้าเราทำเพื่อใครครับเพื่อพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อน มันมีเหตุผลไหมครับ พระองค์ยังทำเพื่อเราเลย แค่แต่งตัวเนี่ยมันยากอะไร แค่พูดพ่อๆเนี่ยจะยากอะไร ใช่ไหมครับ คือรักษาความเป็นอะไรครับ ตัวแทนของพระเจ้าพระบัญญัติของพระเจ้าให้รักพี่น้อง รักซึ่งกันและกันเรารักไหม รักษาไหม มาโบสถ์มาทะเลาะกันพระเจ้าเนี่ยถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าไหม ครอบครัวกลับไปเนี่ยโอ้โหแต่งตัวมาโบสถ์นี่อย่างดี แต่กลับไปยังครับ อย่างไรครับสงครามอ่ะ กลับไปบ้านอย่างสงครามอ่ะ อันนี้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าไหม สิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเราได้รู้แล้ว พระเจ้ากำลังพูดในใจเราอยู่ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องหรือยัง วันนี้เราได้รู้แล้ว เราทิ้งไหม เราทิ้งไหม สิ่งที่เรารักอ่ะที่เป็นรูปเคารพ เราวางใจพระเจ้าไหมวันนี้หรือวางใจในอะไร เรายึดพระเจ้าไว้แน่นไหม หรือว่าละหลวม เรารักษาไหมครับวันนี้ เราติดตามพระเจ้าไหม โลกเป็นยังไง ผมเห็นเด็กทุกวันเขาทำอะไรกัน YouTube ใช่ไหม เราไปกดอะไรติดตาม คำพูดหรือว่าอะไรก็ออกคือเขาตามมานะ เราเป็นลูกของพระเจ้าเราตามใครครับก็ต้องตามพระเจ้าอ่ะ สิ่งเหล่านี้นะครับให้พี่น้องได้ใคร่ครวญ และตรึกตรองดู วันนี้ เราทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าไหมให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ